สวัสดีครับผมเจอพี่โอตาคุแมนแล้วครับ หาตั้งนาน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกับรายการ SPIRIT's the ไร้สาระวันนี้ผมเจอ ผม คุณแมนครับแย่ ครับผมพี่โอคุณแมนครับที่ยังไงกับงานนี้ครับเจแปนเฟสติวัลครับเอาเรื่องจริงครับ
มีอารมณ์มากฮะ อารมณ์สนุกครับผมงานนี้บรรยากาศคนสนุกสนานมากนะฮะรวมถึงนี่เลยบ่าย
ครับ
3จะมีเบอร์รี่โชโบมาด้วย
ครับ
รอตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ
โอ้โห
ฟิตซ้อมมาเมื่อคืนเลยโอ้โห แล้วยังไงแล้วยังไง
แล้วยังไงก็อย่างเงี้ยครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็
แล้วครับ
คิดยังไงกับอัปเดตผมแล้วเนี่ย
เอาจริงๆเลยป่ะฮะ
จริงครับ
ผมเห็นหน้ามันเหี่ยวมากฮะทุกกระแสในโซเชียลครับไม่ว่าเป็นเฟซบุ๊กทวิตเตอร์หรือพันทิปเองพูดถึงไอ้หมอนี่เยอะมาก
ไอ้หมอนี่ครับ
รายการผมเองก็พูดถึงไอ้เบอร์เยอะมาก
โห
ได้พี่งั้นตัวก่อนนะจ๊ะ
พี่ เลนไม่มาครับ
โอเค bye bye โห
พี่เล็กไม่มา bye bye
ก่อนทีม
บ๊ายบายครับ โอ้ยกอดรักกันมากโอ้ขอบคุณครับ
นะครับ ลิขสิทธิ์มากกว่าคุณจริงๆไม่จริงครับนี่คือเรื่องโกหก
จริงป่ะฮะ จริงป่ะครับงั้นรอดู
โอเค นัดเวอร์ครับนัดเวอร์
อบตคืออะไรครับ
กูก็ยืนมองอยู่อย่างเงี้ย ไปพี่ก็ไม่ว่าง ไกลไป เฮ้ยเดี๋ยวเราไปพากชายลงกบาทาต่อ ตอนนั้นนะรีบกลับบ้านไปพากเถอะเพราะเดี๋ยวเราต้องไปพากชายลงกบาทาต่อเว้ยแล้วช่วยตามมาพากด้วย แล้วเหรอ ไกด์กลับยัง
เดี๋ยวเราเก็บภาพอีกนิดหน่อยแล้วกลับกันเลยนี่กี่โมงแล้ว
เปิดดิ บ่าย 2 12 2อยู่เลยอ่ะ บ่าย 2:30
บ่าย 2:40กลับโอเค
อ่ะ
ไปอยู่น้ำหน่อยเยี่ยมซื้อน้ำกินก่อน
ไอ้เหี้ยอะไรเหรอครับ เมื่อกี้เจอซึ้งอ่ะ ตัง ตังอยู่